สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
หลังจากที่ทราบผลการประชุมของเฟดนะคะที่ประกาศว่าจะมีการปรับลดมาตรการทำ คิว อี หรือว่าการผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน ที่มีการอัดฉีดเข้าสู่ระบบเนี่ยนะคะ จะเริ่มต้นเดือนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ลดทั้งในขาการซื้อพันธบัตรรัฐบาล ลดทั้งในขาของการซื้อ เอ็ม บี เอส นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยพอตลาดรับรู้ก็เริ่มนะคะพลิกฟื้นกลับคืนมาค่ะ
ค่ะ
มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งก็ต่อยอดไปทางด้านของ อี ซี บี นะคะ ที่ระบุบอกว่าแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะยังคงตรึงเอาไว้คล้ายๆกับเฟดเลยค่ะ น่าจะยังไม่ขึ้นจนถึงปีหน้า
อ่าขณะเดียวกันก็จับตาในเรื่องของธนาคารกลางอังกฤษกันด้วยนะคะว่าทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรค่ะขณะเดียวกันในฝากฝั่งของธนาคารกลางอย่างฟิลิปปินส์เขาก็บอกนะยังไม่มีการถอนมาตรการ
อืม ค่ะ
คิว อี หรือว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังคงใช้นโยบายแบบนี้ต่อไปกันก่อนนะคะพอมีการประกาศของเฟดออกมาแบบนี้ค่ะถ้ามาดูกันวันนี้ภาวะตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาก็ทำนิวไฮเลยรับในเรื่องของผลการประชุมของเฟดเช่นเดียวกับตลาดหุ้นบ้านเรานะคะที่วันนี้กลุ่มแบงก์ก็นำตลาดขึ้นมาในประเด็นนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เริ่มมีความคึกคักสดใสนะคะ ถ้าหากว่าทิศทางดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น กลุ่มแบงก์ก็น่าจะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ไปดูธนาคารกลางยักษ์ใหญ่นะคะ ในโซนเอเชีย อย่างธนาคารกลางของญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเพิ่งได้รัฐบาลใหม่ ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะเดินหน้าในเรื่องของแผนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งทางด้านของ บี โอ เจ นั้นก็ไม่ขัดขวางแล้วค่ะ ระบุนะคะบอกว่าเฟดเนี่ยถึงแม้จะลด คิว อี แต่ว่าทางด้านของญี่ปุ่นนั้นเศรษฐกิจแตกต่างกันออกไปนะคะ จะยังคงผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายหลังโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ โดยประเด็นนี้นะคะมีการเปิดเผยจากผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นนายฮารุฮิโกะคุโรดะ ระบุบอกว่ายังไม่มีแผนหรือว่าความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าเฟดนั้นจะมีการปรับลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี แล้วก็ตาม ในขณะเดียวกันค่ะนายคุโรดะก็ระบุนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย บี โอ เจ เผชิญกับผลกระทบโควิด สิบเก้า แตกต่างจากธนาคารกลางของชาติตะวันตก เราผ่อนคลายทางการเงินเพื่อบรรลุเป้าหมายอัตราเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เรายังดำเนินโครงการพิเศษเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย โดยระบุบอกว่าณปัจจุบันนะคะยอดโควิด สิบเก้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นลดลงอย่างรวดเร็วแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ บี โอ เจ ก็ยังเดินหน้าในการสนับสนุนจัดหาเงินทุนสำหรับสถาบันการเงินอย่างต่อเนื่อง ยาวไปจนถึงมีนาคมปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
แต่ละประเทศเศรษฐกิจอาจจะฟื้นตัวได้ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นนโยบายการเงินอาจจะต้องแตกต่างกันด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆค่ะ ขณะเดียวกันจับตาอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเหมือนกัน เพราะล่าสุดนะเห็นไต้หวันบอกว่าจะมีการหารือเจรจาร่วมกับ อี ยู นะคะ กรณีที่จะมาเข้ามาเป็นพันธมิตรกันนะคะ ในการแก้ไขสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น หรือว่าจะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ขณะเดียวกันจะมีการพูดคุยกันถึงประเด็นเซมิคอนดักเตอร์กันด้วยการหารือในครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าไต้หวันเนี่ยไม่สนเลยนะคะ กรณีที่จีนต้องการจะรวมชาติกันด้วยล่ะค่ะ โดยทางด้านของประธานาธิบดีไต้หวันนะคะ นางไฉอินเหวินมีการเปิดเผยค่ะ เขาจะจัดการเจรจานะคะ กับคณะผู้แทนจากรัฐสภายุโรปอย่างเป็นทางการ ที่ทำเนียบประธานาธิบดีในวันนี้ โดยไม่สนใจนะคะ เสียงประณามจากจีนที่อาจจะเกิดขึ้นจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะ โดยเขากล่าวด้วยนะคะว่าคณะผู้แทนของ อี ยู เดินทางมาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิธีที่ไต้หวันใช้จัดการกับข้อมูลเท็จ พร้อมย้ำถึงความจำเป็นในการมีแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านข้อมูลเท็จด้วยค่ะ ขณะที่ประเด็นอื่นๆนะคะ ที่คาดว่าจะถูกหยิบยกขึ้นมาเจรจาในครั้งนี้ ก็คือในเรื่องของประเด็นการโจมตีทางไซเบอร์ การตอบสนองต่อการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นระหว่าง อี ยู กับไต้หวันค่ะ รวมไปถึงประเด็นเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ที่ยังมีการพูดคุยกันด้วย คณะผู้แทนจากสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ เขาเดินทางมาเยือนไต้หวันในช่วงที่รัฐบาลของนางไฉต้องการกระชับความสัมพันธ์กับยุโรป ท่ามกลางแรงกดดันจากจีนค่ะ ที่ต้องการให้รวมชาติ โดยจีนมองว่าไต้หวันนะคะเป็นส่วนหนึ่งของจีน สมาชิกคณะผู้แทนทั้ง สิบสาม รายนะ ประกอบด้วยสมาชิกรัฐสภา อี ยู เจ็ด ราย ได้มาเยือนไต้หวันเป็นระยะเวลา สาม วันค่ะ
ความขัดแย้งระหว่างไต้หวันกับจีนนั้นกำลังปะทุอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่นานาประเทศ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับทางด้านของไต้หวันนั้น ยื่นมือเข้ามาให้การสนับสนุนด้วยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ พอพูดถึงจีนนะคะ แน่นอนว่าณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
จีนกำลังนับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี แล้วก็เตรียมการที่จะจัดโอลิมปิกฤดูหนาวด้วยแหละค่ะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะต้องจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเร่งตัวมากยิ่งขึ้นในจีนนะคะโดยล่าสุดค่ะทางการจีนนั้นก็ประกาศคุมเข้มท่าเรือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในครั้งนี้ โดยเป็นการเฝ้าระวังในระดับสูงสุดที่ท่าเรือขาเข้าค่ะ ใช้นโยบายบังคับอย่างเข้มงวดในการเดินทางเข้าและออกเพื่อลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ท่ามกลางการแพร่ระบาดระลอกใหม่ ซึ่งในช่วงเวลานี้ไม่ถึงร้อยวันแล้วนะคะ จะมีพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่ง โดยทางด้านของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ ของจีนนั้นเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ใครไม่มีธุระจำเป็นเนี่ยไม่เร่งด่วนไม่สำคัญไม่ได้เปิดให้เดินทางออกไปต่างประเทศนะคะ พร้อมกันนี้คุมเข้มสำหรับผู้ที่เดินทางที่เกี่ยวข้องกับโอลิมปิกฤดูหนาวทั้งในและนอกประเทศจีนด้วย สถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลจีนรายงานโดยอ้างถึงนายฮวนชุน เจ้าหน้าที่คณะกรรมการจัดงานโอลิมปิกฤดูหนาวของจีนระบุบอกว่าจีนเนี่ยตั้งเป้ารับประกันว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดในกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งรายงานล่าสุดนะคะจากการติดเชื้อโควิดในประเทศจีนกว่า เจ็ดร้อย รายเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ภูมิภาคระดับมณฑล สิบเก้า แห่งมีการแพร่ระบาดทางภูมิศาสตร์ทำให้เกิดการควบคุมทางธุรกิจและการท่องเที่ยวภายใต้ต่อนโยบายความอดทนต่อโควิด สิบเก้า เป็นศูนย์หรือว่า Zero Tolerance ของจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ลดการเดินทางของสายการบินลงไปกว่าครึ่งหนึ่งด้วยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าพอเตรียมที่จะจัดกิจกรรมกิจการต่างๆนะคะในเรื่องของการคุมเข้มการระบาดของไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า ก็ยังคงต้องเข้มงวดเหมือนเดิมค่ะ ขณะเดียวกันของบ้านเราเริ่มมีการเปิดประเทศกันแล้ว เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวกลับเข้ามากันแล้วด้วยนะคะ ขณะเดียวกันไม่ใช่แค่สัญญาณจากนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะ สัญญาณต่างชาติที่กลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยก็เริ่มมีมาแล้วเช่นเดียวกันด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยวันนี้นะคะทางด้านของ FETCO เขามีการประเมินค่ะ หากมีการเปิดประเทศหรือว่าแม้แต่ภาวะเศรษฐกิจไทยในปีหน้าปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติน่าจะเข้ามาที่ตลาดหุ้นไทยประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังคงต้องจับตากันด้วยนะคะ เพราะว่าการเปิดประเทศในครั้งนี้ยังไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่านักท่องเที่ยวจะกลับเข้ามาในปีนี้ มองว่าในปีหน้าน่าจะดีขึ้นค่ะโดยทางด้านของสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่า FETCO นะคะ มีการเปิดเผยแล้วก็ประเมินทิศทางเงินทุนไหลเข้า มีโอกาสเข้ามาอีกมากค่ะ หลังจากเปิดประเทศวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน โดยในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เริ่มเห็นฟันโฟเข้ามาแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นบวก และเป็นระดับสูงที่สุดในปีนี้ค่ะ ซึ่งหากยังอยู่ในระดับดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คาดว่าในปีหน้าอาจจะเห็นฟันโฟไหลเข้ามากว่า หนึ่งแสนล้านบาท ในกรณีที่เศรษฐกิจไทยนะคะ หรือว่า จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟื้นเติบโตได้มากกว่าที่คาดการณ์ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเติบโตได้มากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยทางด้านของประธานกรรมการ FETCO คุณไพบูลย์นลินทรางกูรก็บอกด้วยนะคะว่าหากรัฐบาลเปิดเมืองเปิดประเทศได้ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะมีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามา เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยยัง underperform เห็นได้จากการปรับขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปรับตัวขึ้นไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไทยยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยค่ะโดยมีการประเมินนะคะประเด็นการเปิดประเทศไม่ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวในปีนี้มากนัก แต่ว่าจะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นในปีหน้าค่ะ และหากรัฐบาลมีการบริหารจัดการที่ดีในเรื่องของสาธารณสุขในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ไตรมาสสี่ปีนี้นะคะก็ยังมีวัคซีนทางเลือกเข้ามาเพิ่มเติม ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกแล้วก็ส่งผลดีต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะถัดไปได้ค่ะ
ประเมินภาพความสดใสแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เริ่มมีแรงซื้อของต่างชาติกลับคืนมาอีกครั้งด้วยนะคะ บรรยากาศการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไร วางแผนการลงทุนอย่างไรต่อไปดี ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
หลังจากที่เราได้รับทราบผลการประชุมของเฟดนะคะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าอาจจะมีการถอนมาตรการ
ค่ะ
คิว อี ในช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืม
แน่นอนนะคะวันนี้หุ้นในกลุ่มของธนาคารก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นค่ะขณะเดียวกันนะทิศทางการลงทุนอื่นๆนะคะยังคงต้องติดตามปัจจัยต่างๆกันด้วยนะคะดังนั้นการลงทุนในตลาดหุ้นช่วงนี้จะต้องทำอย่างไรกันบ้างค่ะค่ำคืนนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้นคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแพรและคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้นคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเรามองบรรยากาศการลงทุนในวันนี้เนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างคึกคักเลย นักลงทุนต่างชาติก็ซื้อสุทธิกลับมาด้วย สี่พัน กว่าล้านบาทนะคะ ปัจจัยอะไรเข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นไทยในวันนี้บ้างคะ
ฮะวันนี้ไม่ใช่เฉพาะนักทุนต่างประเทศนะครับนักทุนสถาบันในประเทศก็ซื้อ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านเช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับก็แสดงว่าในเชิงของณตอนนี้นะครับในมุมมองเนี่ยผมมองว่าการคลี่คลายของการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยก็มีความชัดเจนนะครับที่จะมีการลดขนาด คิว อี ลงสองเดือนแรกก็คือพฤศจิกาธันวาสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ดูว่าเดือนมกราคมเป็นต้นไปจะลดลงมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ผมมองว่าตรงนี้เป็นประเด็นรองมากกว่านะครับแต่ประเด็นหลักหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนมีความกังวลกับผลประกอบการในไตรมาสที่สามของหุ้นในประเทศไทยนะครับหลายๆ sector เนี่ยน่าจะออกมาไม่ดีทั้งเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสคือเอาไตรมาสสามปีนี้เทียบกับไตรมาสสองนะครับหรือไตรมาสสามปีนี้เทียบกับไตรมาสสามปีที่แล้วนะครับส่วนใหญ่ประมาณสักเจ็ดสิบแปด เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ลดลงนะครับแต่ตอนนี้คนเริ่มมีการพูดถึงเศรษฐกิจของไทยนะครับที่อาจจะมีการฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะล่าสุดทางธนาคารประเทศไทยมีการประกาศตัวเลขประจำเดือนกันยายนนะครับหลายๆตัวทั้งภาคการบริโภคการลงทุนภาคการผลิตนะครับแล้วก็การส่งออกที่เติบโตได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะตัวเลขภาคการผลิตนะครับนั่นคือภาคการผลิตคือการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเบื้องต้นนะครับของทาง ไอ เอช Market นะครับปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่เหนือกว่า ห้าสิบ จุดนะครับครั้งแรกนะครับในเดือนตุลาคมนะครับจาก สี่สิบแปดจุดเก้า เป็น ห้าสิบจุดเก้า นะครับเป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่า มองในภาพของความฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นไปได้สูงมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่อาเซียนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหก เดือนตุลาคมซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะฮะนะครับก็ในภาพตรงนี้ผมก็เลยมองว่า sentiment ของในอาเซียนและของไทยเนี่ยเป็น sentiment ของภาคการผลิตที่ดูดูค่อนข้างดีมากนะครับนั้นส่งผลต่อในอนาคตนะครับว่าเศรษฐกิจไทยที่น่าจะมีการฟื้นตัวนะครับแล้วก็มีการประมาณการว่าการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไทยในไตรมาสที่สาม นะครับซึ่งจะมีการประกาศโดยสภาพัฒน์ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นนะครับตัวเลขถ้าเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขบวกคือปีต่อปีเนี่ยบวกแน่นอนนะครับแต่ว่าตัวเลขไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยอาจจะเห็นเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคน forecast ว่าจะอาจจะติดลบนะครับแต่ว่าหลายสำนักเริ่มเห็นเป็นตัวเลขบวกอย่างเช่นของ Trading Economy นะครับก็บอกว่าจะลบสัก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่บวกสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ โทษทีนะบวกสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันแสดงว่า ในช่วงของ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะออกมาดีเกินคาดในของภาพเศรษฐกิจนะก็แสดงว่าณตอนนี้นะครับนักลงทุนเริ่มมีการเปลี่ยนมุมมองนะครับเดิมคือประมาณการไว้ที่เรื่องของผลประกอบการนะครับแต่ตอนนี้คนเริ่มพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจที่จะมีการฟื้นตัวนะครับส่งผลให้ในเชิง sentiment เนี่ยนักทุนสถาบันทั้งในและต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเองช่วงนี้พอมีแรงซื้อกลับเข้ามาหรือว่าแม้แต่สัญญาณต่างๆเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วนะคะกำหนดกลยุทธ์นักลงทุนยังไงดีล่ะคะยังพอมีหุ้นที่มีจังหวะเข้าไปเก็บได้ด้วยไหมคะพี่ต้น
ครับผมคือในภาพของภาพรวมนะครับ index อาจจะไม่ได้หวือหวาขึ้นแบบเยอะมากนะครับเพราะจุดหนึ่งผมค่อนข้างจะระมัดระวังหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหรือ
ค่ะ
commodity นะครับเพราะจุดนี้ตอนนี้นะครับหลายหลายสำนักนะครับโดยทั้งทาง ตัวอเมริกาเองนะครับก็อยากจะกดดันให้ราคาน้ำมันลงนะครับหรือแม้แต่จีนเองนะครับพยายามจะให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายๆตัวของเขาลดลงนะครับนั่นก็หมายความว่าภาพของหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นั้นอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าภาพของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ซึ่งวันนี้เป็นกลุ่มที่ขึ้นค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มูลค่าการซื้อขายอยู่ค่อนข้างสูงด้วยผมผมยังเชื่อว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยยังน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ
ค่ะ
นะครับ index ผมมองไว้ที่ประมาณแถวหนึ่งหกสามห้าถึงหกสี่ศูนย์นะครับก็ขึ้นไป สองสาม ครั้งแล้วไม่ผ่านนะครับก็แสดงว่าหนึ่งหกสามห้า หนึ่งหกสี่ศูนย์ตรงนั้นเป็นจุดต้านนะครับแต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้หนึ่งหกห้าศูนย์จะเป็นจุดต้านถัดไปนะแต่ถ้าไม่ผ่านก็ประมาณแถวหนึ่งหกสองศูนย์จะเป็นจุดรับนะครับซึ่งผมก็เป็นยังยังหุ้นยังชอบหุ้นอยู่สาม sector นะครับ sector หลักก็คือธนาคารพาณิชย์นะครับยังชอบหุ้นของธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นตัวหุ้นที่ยัง trade ใน price per book ค่อนข้างต่ำคือต่ำกว่าหนึ่งเท่าแต่ เอส ซี บี เนี่ยผมเป็นมองว่าเป็นลักษณะของการ trading มากกว่านะครับหรือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยนะครับตอนนี้ปรากฏว่าในภาพของการประกาศตัวเลขของธนาคารประเทศไทยนะครับถ้าดูราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตอนนี้เริ่มฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะคอนโดนะครับถึงแม้ว่าความต้องการจะลดลงนะครับแต่ supply ลดลงมากกว่านะครับผมก็เลยมองว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับเราชอบศุภาลัยแล้วก็ออริจิ้นนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มที่หลังจากที่มีการคาดหมายว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยอาจจะถึงจุดที่ peak ไปแล้วนะครับเราคิดว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มที่ใช้น้ำมันเยอะๆนะครับนั่นคือหุ้นของปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือว่าปูนหรือว่า เอส ซี ซี นะครับเราคิดว่าการเซอร์ไพรส์ผลประกอบการประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราคิดว่าในภาพอนาคตนะครับไตรมาสสี่เนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับประกอบกับการ trade ปัจจุบันของปูนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ price per book หนึ่งจุดสาม เท่าเท่ากับลบสอง standard deviation ด้วยนะครับคือเป็นหุ้นค่อนข้างถูกนะครับก็ ช่วงนี้เราก็นำหุ้นสาม sector ดังกล่าวครับ
ค่ะ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่ากรอบยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ สัดส่วนหรือว่าน้ำหนักการลงทุนในช่วงเวลานี้เราประเมินให้กับนักลงทุนวางแผนยังไงดีคะ
ครับผมคือถ้ามองสัดส่วนการลงทุนถ้าเกี่ยวข้องกับหุ้นนะครับสมมุติว่าเราเอาเราความต้องการจะลงทุนในหุ้น
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมตินะฮะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะอยากจะลงทุนในหุ้นเนี่ยผมคิดว่าเต็มร้อยเลย นะครับเต็มร้อยเลยนะครับเพราะว่าเหตุผลก็คืออะไรผมยังเชื่อมั่นว่า จี ดี พี ไทยหรือเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่เนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวนะครับถ้าดูนักเศรษฐศาสตร์นะครับโดยการสำรวจของธนาคารแห่งประเทศไทยล่าสุดนะครับ คิว สี่ นะครับเขามองว่ามีการฟื้นตัวทุกทุกทุกภาคส่วนเลยทั้งการบริโภคการลงทุนการส่งออกนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของภาคการผลิตนะแสดงว่าณตอนนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะมีการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับก็เลยมองว่าณตอนนี้หุ้นจะเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนที่สุดนะครับอันนี้คือหมายความว่าท่านต้องการลงทุนหุ้นอยู่ร้อยหนึ่งนะครับไอ้ asset อื่นๆท่านก็มองว่าท่านจะลงทุนอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ตอนนี้คือผมมองว่าน้ำหนักไปที่หุ้นแต่ว่าเน้นโฟกัสไปที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลักครับ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลย วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
วันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังมีโอกาสเข้าไปลงทุนได้ สามกลุ่มนะคะ
อืม
ที่เมื่อสักครู่นี้แนะนำกันมาค่ะ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาพูดคุยกันนะคะประเมินสถานการณ์การลงทุนกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร รวมฉายภาพเศรษฐกิจแวดวงตลาดเงินตลาดทุนไทยไปกับสัมมนาพิเศษในโอกาส สี่สิบ ปีวารสารการเงินธนาคาร Thailand's Next Move Looking Beyond โควิด สิบเก้า พบกับปาฐกถาพิเศษ Looking Beyond โควิด สิบเก้า โจทย์ที่ท้าทายของเศรษฐกิจไทยหลังยุคโควิด สิบเก้า โดยดอกเตอร์เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยรวมด้วยผู้บริหารชั้นนำระดับประเทศในทุกภาคส่วน ในรูปแบบ Virtual Seminar วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จัดโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะต้องบอกว่าวันนี้ทางด้านของคปภ.ค่ะเขามีการจัดพิธีมอบรางวัลด้วยนะคะให้กับบริษัทประกันที่มีผลงานโดดเด่นค่ะโดยทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะได้รับรางวัลบริษัทประกันเกียรติยศสูงสุดค่ะ
ค่ะ
โดยทางด้านของคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารพร้อมด้วยดรสุธีโมคเวชกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเข้ารับสามรางวัลนะคะเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยรางวัลบริษัทประกันภัยเกียรติยศสูงสุด Hall of Fame รางวัลบริษัทประกันชีวิตที่มีการส่งเสริมกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อประชาชนดีเด่น และรางวัลบริษัทประกันชีวิตที่สร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยดีเด่น จากพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร Prime Minister Insurance Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.โดยมีคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ สำหรับรางวัลบริษัทประกันภัยเกียรติยศสูงสุด Hall of Fame ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดในอุตสาหกรรมประกันภัย ที่คปภ.มอบให้แก่บริษัทที่มีผลงานการบริหารดีเด่น และมีความแข็งแกร่งรอบด้าน โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ จากความโดดเด่นด้านการบริหารงานทุกมิติ ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ ด้านการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และการจัดการด้านธรรมาภิบาลค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะมีข่าวมาเตือนกันนะคะสำหรับใครที่ลงทุนแล้วก็อยากได้ผลตอบแทนสูงๆ
ค่ะ
ต้องอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีการสร้างสิ่งที่เกี่ยวเนื่องเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะคะ ได้ออกมาเตือนประชาชนหรือว่านักลงทุนค่ะ อย่าหลงเชื่อการชักชวนเข้ามาร่วมลงทุนกับ เอ ไอ เอ็ม ซี Global นะคะ โดยระบุว่าบริษัทดังกล่าวนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนค่ะ โดยทางด้านของคุณวศินทร์วณิชวรนันท์นายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุน Association of Investment Management Company หรือตัวย่อก็คือ เอ ไอ เอ็ม ซี นะคะ เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่ใช้ชื่อ AIMC Global โฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนหลงผิดว่าเป็นการลงทุนกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือว่า เอ ไอ เอ็ม ซี ได้ชักชวนให้ประชาชนนำเงินมาลงทุน ลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย เหรียญถึง ห้าร้อย เหรียญสหรัฐ จะได้รับเงินปันผล ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แต่ถ้าลงทุนมากขึ้นไปอีกตั้งแต่ หกร้อย ถึง สามพัน เหรียญสหรัฐ จะได้รับเงินปันผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ซึ่งทาง เอ ไอ เอ็ม ซี ขอชี้แจงเลยนะคะว่าไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับ AIMC Global และ AIMC Global ก็ไม่ได้เป็นบริษัทหลักทรัพย์หรือบริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนภายใต้ใบอนุญาตที่ได้รับจากกระทรวงการคลัง และไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งประชาชนหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ AIMC ได้ที่สมาคมบริษัทจัดการลงทุนค่ะ สมาคมบริษัทจัดการลงทุนเป็นสมาคมที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลักทรัพย์ที่ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจจัดการลงทุน ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด โดยได้รับอนุมัติจากการจัดตั้งของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ โดยสมาคมบริษัทจัดการลงทุนเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร มีวัตถุประสงค์เป็นศูนย์รวมของบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจจัดการลงทุน ส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อการลงทุน พัฒนาหลักเกณฑ์และมาตรฐานอันดีในการประกอบธุรกิจจัดการลงทุน สนับสนุนการออมและการลงทุนของประชาชน รวมไปถึงการให้ความรู้แก่ประชาชน เพื่อให้เกิดเสถียรภาพที่ดีทางการเงินของประเทศโดยรวมด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้โลกของการลงทุนเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
พอยิ่งเปิดกว้างแบบนี้แน่นอนถือว่าเป็นช่องให้มิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงได้ง่าย ยิ่งหลายๆคนมองว่าลงทุนต่ำแต่ว่าได้ผลตอบแทนสูงหลายบางทีตาลุกวาวเลยนะ
ค่ะ
ก็อยากจะเข้าไปลงทุนแต่จริงๆแล้วอาจจะต้องพิจารณากันด้วยนะคะ
อา
เพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ อะไรที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริงนะคะสูงเกินคาดล่อตาล่อใจเนี่ยนะคะให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันไม่น่าเชื่อถือ
อืม ค่ะ
แล้วหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการสนับสนุนการตัดสินใจก่อนนะคะ หรือว่าสอบถามอ้างอิงจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ซึ่งก็จะช่วยให้การลงทุนของท่านนั้นปลอดภัยแล้วค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ